ข่าวที่ 1 นายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานีมอบหมายให้นางสิริเพ็ญพุทธจักรรองปลัดเทศบาล เป็นประธานในการประชุมคณะทำงานประจำศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ณห้องประชุมสภาเทศบาลนครอุบลราชธานี โดยมีหัวหน้าส่วนราชการและพนักงานเทศบาลเข้าร่วมประชุม เพื่อแจ้งผลการตอบรับความคืบหน้าการแก้ปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน และการดำเนินการแก้ไขจากเทศบาลนครอุบลราชธานี ด้วยความสะดวกรวดเร็ว ตามนโยบายของนายพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี ภายใต้การอำนวยการของนายชินวัฒน์ทองปรีชา นายอำเภอม่วง 30 สั่งการให้ส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง และกำนันผู้ใหญ่บ้านดำเนินการดังนี้ 1. สุ่มตรวจคัดกรอง ATK ให้กับพ่อค้าแม่ค้าตลาดนัด พร้อมกำชับให้ดำเนินการจัดการตลาดตามมาตรการที่ทางราชการกำหนดโดยเคร่งครัด เพื่อลดการแพร่เชื้อโควิด -19 2. เร่งรัดฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 เข็มที่ 3 ให้แก่ประชาชนในพื้นที่เพื่อป้องกันการป่วยหนักและเสียชีวิต เน้นค้นหาเชิงรุก 3. ลงพื้นที่สุ่มตรวจให้คำแนะนำการกักตัวของผู้ป่วย HI และกลุ่มผู้ป่วยสัมผัสเสี่ยงสูง HR พร้อมมอบถุงยางชีพบรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้น ทางนี้ได้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันและการเฝ้าระวังโรคระบาดโควิด -19 อย่างเคร่งครัด เจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่อสม.ในเขตเทศบาล จัดตั้งจุดคัดกรองเพื่อตรวจวัดอุณหภูมิ ให้แก่พี่น้องประชาชนที่มาร่วมงานสวดอภิธรรมศพที่วัดสุทัศน์ โดยกำชับให้สวมหน้ากากอนามัย ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์และเว้นระยะห่าง เพื่อเฝ้าระวังและป้องกันการแพร่เชื้อระบาดของโรคโควิด -19 ในพื้นที่ สำนักช่างจัดเจ้าหน้าที่ลงดำเนินการตัดแต่งกิ่งไม้ที่ขึ้นปกคลุมทั่วบริเวณโดยรอบ เป็นสาเหตุใบไม้ร่วงจำนวนมาก และปรับปรุงพื้นผิวหน้าดินจากที่รกร้างให้เป็นที่เรียบสะอาด และป้องกันสัตว์ร้ายต่างๆ ที่อาจจะก่อให้เกิดอันตรายแก่ข้าราชการตุลาการศาลจังหวัดอุบลราชธานี นายสมเพชรสร้อยสาคูรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีไปปฏิบัติหน้าที่ราชการในพื้นที่อำเภอสิรินธรจึงได้ร่วมกับคลังจังหวัดอุบลราชธานี ธนารักษ์พื้นที่อุบลราชธานีสรรพสามิตพื้นที่อุบลราชธานี ในด่านศุลกากรช่องเม็กและผู้ที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่ตรวจสอบอาคารสถานที่ที่อยู่ดูแล การครอบครองและใช้ประโยชน์ของกรมธนารักษ์กรมสรรพสามิตและกรมศุลกากรในบริเวณพื้นที่ใกล้ด่านช่องเม็ก พร้อมทั้งตรวจเยี่ยมให้กำลังใจแก่เจ้าหน้าที่พยาบาล โรงพยาบาลช่องเม็กที่ปฏิบัติหน้าที่ดูแลผู้ติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ณ ศูนย์ดูแลโควิด -19 ชุมชน อำเภอสิรินธร นางกรรณิกา ตันติสิริน เลขานุการในองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี ร่วมพิธีเปิดงาน NESP Innovation Fair 2022 โดยมีนางสาวสุนีเลิศเพียรธรรม ผู้ตรวจราชการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม เป็นประธานณลานกิจกรรมชั้น 1 ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาอุบลราชธานี ซึ่งจัดขึ้นเพื่อสร้างความตระหนักในการนำผลงานวิจัยนวัตกรรม จากมหาวิทยาลัยเชื่อมโยงสู่ภาคเอกชน เพื่อก่อให้เกิดประโยชน์ในเชิงพาณิชย์ นายสมเพชรสร้อยสาคูรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานในการประชุมคณะอนุกรรมการบริหารกองทุนพัฒนา SME ตามแนวประชารัฐประจำจังหวัดอุบลราชธานีครั้งที่ 1/2565 เพื่อพิจารณากลั่นกรองคัดเลือกผู้ที่มีคุณสมบัติ และไม่มีลักษณะต้องห้ามของผู้อยู่ในข่าย ได้รับการสนับสนุนด้านสินเชื่อของกองทุนพัฒนา SME ตามแนวประชารัฐ โครงการเพิ่มศักยภาพ SME เพิ่มช่องทางเข้าถึงแหล่งเงินทุนให้กับผู้ประกอบการ SME ที่มีศักยภาพในการต่อยอดพัฒนาธุรกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืน เจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อกองสาธารณสุขร่วมกับสคร10 อุบลราชธานี สสจ.อุบลราชธานี โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพดำเนินการค้นหาโควิดเชิงรุกแบบ ATK เพื่อค้นหาคัดกรอง และเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 กลุ่มเสี่ยงสำนักงานเทศบาลนครอุบลราชธานี ณ สวน 11 ไร่ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีพร้อมผู้แทนในอำเภอพิบูลมังสาหาร อำเภอวารินชำราบ และเจ้าหน้าที่ร่วมลงพื้นที่ตรวจสอบ ร้านจำหน่ายปุ๋ยเคมีในพื้นที่อำเภอพิบูลมังสาหารจำนวน 2 แห่ง ได้แก่ บจก.พิบูลร่ำรวยเงินทอง และป่องการเกษตร และอำเภอวารินชำราบจำนวน 1 แห่ง คือบริษัทแสงสิริอุบลเคมีเกษตรจำกัด เพื่อตรวจสอบสต็อกปุ๋ยเคมีและยาป้องกันหรือกำจัดศัตรูพืช โรคพืช ตามข้อสั่งการของนายกรัฐมนตรี ในการติดตามสถานการณ์ด้านปริมาณ เนื่องจากการขาดแคลน และการเพิ่มสูงขึ้นของราคาปุ๋ยเคมี ทั้งนี้ได้มีการให้คำแนะนำในการปิดป้ายแสดงราคาจำหน่ายปุ๋ยเคมี และยาป้องกันหรือกำจัดศัตรูพืช โรคพืช สมาชิกสภาตำบลคำขวางลงพื้นที่สำรวจเพื่อส่งเสริมประชาสัมพันธ์ กระตุ้นเศรษฐกิจธุรกิจในชุมชนตำบลคำขวาง เพื่อพัฒนาให้เกิดรายได้ในท้องถิ่น การผลิตการบริโภคการแลกเปลี่ยนสินค้าของประชาชนในชุมชน เพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน